ตั้ม วราวุธ รู้สึกตื้นตัน ขอบคุณกำลังใจล้นหลามพร้อมสัญญาจะกลับมาร้องเพลงให้แฟนๆอีกครั้ง ในทุกเรื่องร้ายย่อมมีเรื่องดีแฝงอยู่เสมอ หลังจากเหตุการณ์สะเทือนใจเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนเมื่อนักร้องหนุ่มชื่อดังตั้ม วราวุธ ประสบอุบัติเหตุทางมอเตอร์ไซค์จนบาดเจ็บสาหัสล่าสุดเขาอยู่ในภาวะปลอดภัยแล้ว แต่ความกังวลยังไม่จาง โดยเฉพาะความเสี่ยงที่อาจส่งผลต่อการพูดและร้องเพลงของเขานี่คือข่าวที่ทำให้แฟนคลับและคนในวงการเป็นห่วงไม่น้อย แต่ท่ามกลางความเจ็บปวดทั้งกายและใจ ตั้มกลับพบแสงสว่างที่ทำให้เขาลุกขึ้นสู้ได้อีกครั้งนั่นคือ ความรักและกำลังใจจากผู้คนรอบตัว ล่าสุดเขาได้โพสต์คลิปวิดีโอพร้อมภาพถ่ายพร้อมข้อความซาบซึ้งใจ อุบัติเหตุครั้งนี้นอกจากความเจ็บปวดและรอยแผลที่เกิดขึ้นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกตื้นตันที่สุดคือความห่วงใยจากทุกคน เพื่อนๆและแฟนคลับต่างว่ามาเยี่ยมที่โรงพยาบาลแม้บางคนมาไม่ได้ก็ส่งดอกไม้ผลไม้มาเต็มห้องจนพยาบาลต้องจัดโต๊ะเพิ่ม ข้อความหวังดีผ่านทุกช่องทางทั้งโซเชียลกาดอวยพรให้ผมหายเร็วๆ ทุกคำพูดทุกกาดทุกดอกไม้มันคือพลังที่ช่วยสมานรอยแผลในใจผมให้หายไวขึ้น ด้วยน้ำเสียงอบอุ่นและมั่นใจตั้มยังสัญญากับแฟนๆ ผมจะใช้กำลังใจนี้เป็นแรงผลักดันฝึกฝนตัวเองให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม และจะกลับมาร้องเพลงให้ทุกคนได้ฟังอีกครั้งในไม่ช้า ขณะนี้เพื่อนศิลปินและแฟนคลับยังคงส่งกำลังใจให้เขาอย่างต่อเนื่องพร้อมเชื่อมั่นว่าตั้มจะก้าวผ่านช่วงเวลานี้ไปได้และกลับมาสร้างความประทับใจเหมือนเดิม เร็วๆนี้